สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Sportbar Leicester Weekly นะคะ ซึ่งเป็นการรวบรวมเอาข่าวสารความเคลื่อนไหวของทีมจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ในแต่ละสัปดาห์มาฝากกันค่ะ ไปดูกันนะคะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมามีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับเลสเตอร์ซิตี้กันบ้างค่ะ เริ่มกันที่เลสเตอร์ซิตี้มีลุ้นทำลายสถิติเก็บแต้มได้มากที่สุดในหนึ่งฤดูกาลนะคะ ต้องบอกว่าแรงจนฉุดไม่อยู่เลยละค่ะสำหรับจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ยอดทีมขวัญใจชาวไทย ล่าสุดมีลุ้นทำลายสถิติเก็บแต้มได้มากที่สุดในหนึ่งฤดูกาลของศึก EFL Championship อังกฤษนะคะ หลังจากที่ฤดูกาลที่แล้วพลาดท่าตกชั้นจากพรีเมียร์ลีก แต่ณตอนนี้ค่ะพวกเขามีลุ้นเลื่อนชั้นกลับคืนสู่ลีกสูงสุดของอังกฤษในฤดูกาลหน้านะคะ โดยครองจ่าฝูงแชมเปี้ยนชิพที่ลงแข่งไปแล้ว 26 นัด เก็บชัยชนะมาได้ 21 นัด เสมอ 2 นัด และแพ้ 3 นัดค่ะ มีอยู่ 65 แต้ม ทิ้งห่างอิปสวิชทีมอันดับที่ 2 อยู่ถึง 10 แต้มด้วยกันนะคะ ที่สำคัญค่ะพวกเขาไม่แพ้ใครในลีกมา 10 นัดติดต่อกันแล้วด้วย ซึ่งหากทีมของเอนโซ มาเรสกายังคงทำผลงานได้ในระดับนี้ แล้วก็เดินหน้าเก็บ 3 แต้มต่อไปจนจบฤดูกาล พวกเขาก็จะเก็บแต้มได้สูงถึง 125 แต้มนะคะ หลังจบฤดูกาล ซึ่งจะทุบสถิติเดิมของเรดดิ้งค่ะ ที่เคยทำเอาไว้ 106 แต้มในฤดูกาล 2005-2006 ลงได้อย่างราบคาบเลยละค่ะ จากนั้นไปดูกันที่เลสเตอร์ซิตี้แสดงความสนใจยืมตัวฟาบิโอ คาวันโยนะคะเลสเตอร์ซิตี้แสดงความสนใจยืมตัวฟาบิโอ คาวันโยมิดฟิลด์ทีมลิเวอร์พูลมาร่วมทัพในช่วงครึ่งหลังของซีซั่น 2023-2024 โดยแอร์เบไลป์ซิกในบุนเดสลีกาได้ส่งดาวเตะโปรตุเกสคืนให้กับหงแดงแล้วล่ะค่ะ หลังจากที่คาวาโยย้ายไปเล่นให้ไลป์ซิกแบบยืมตัวมา1ซีซั่นนะคะด้าน Sky Sport ก็เผยว่าเลสเตอร์ภายใต้การคุมทีมของเอนโซ มาเรสกาสนใจยืมตัวคาวันโยไปร่วมทีม เพื่อที่จะการันตีการพาทีมกลับคืนสู่พรีเมียร์ลีกทันทีในซีซั่นหน้าละค่ะ โดยเชื่อว่าหลายทีมในแชมเปี้ยนชิพจะรุมแย่งตัวของคาวันโยกันด้วยนะคะ ทั้งนี้คาวันโยแข้งทีมชาติโปรตุเกสชุด U21 ย้ายจากฟูแล่มมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ปี 2022 ลงเล่นให้หงแดงไปแล้วทั้งสิ้น 21 นัดและยิงได้ 3 ประตูค่ะ ไปดูกันที่เกมการแข่งขันศึกฟุตบอล FA คัพอังกฤษในรอบที่ 3 นะคะเลสเตอร์ซิตี้บุกชนะมิลวอลถึงถิ่นสามารถผ่านเข้าสู่รอบที่ 4 ได้สำเร็จค่ะ การแข่งขันฟุตบอล FA คัพอังกฤษฤดูกาล 2023-2024 รอบที่ 3 นะคะ เมื่อคืนวันเสาร์ที่ 6 มกราคม 2567 มิลวอลเปิดบ้านรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้ ครึ่งแรกผ่านมา 16 นาทีค่ะเลสเตอร์ซิตี้ขึ้นนำ1-0 นะคะ มาร์ค อัลไบรตันค่ะ ครอสบอลเข้าเขตโทษให้กับเชซาเร่ คาซาเดโขกตุงตาข่าย นาทีที่ 39 เลสเตอร์นำห่าง 2-0 นะคะ ริคาโด เปเรราค่ะ กัปตันทีมนัดนี้ ยิงจังหวะแรกเนี่ยหนีมือมาติยา ซาคิชเข้าไปอย่างเฉียบขาดนะคะ แล้วก็หมดครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ ครึ่งหลังค่ะ นาที 56 มิลวอลไล่มาบ้างนะคะ เป็น1-2 จากบอลเตะมุม ซีอันเฟลมิงค่ะ ตั้งบอลให้ดันแคนวัตมอร์ยิงเข้าไป แค่ 5 นาทีถัดมานะคะ ทีมจิ้งจอกสยามหนีไปเป็น 3-1 จังหวะนี้ผู้รักษาประตูเจ้าถิ่นเนี่ยออกมาจากเส้นเพื่อมาตัดบอลยาวนะคะ แต่ว่าโดนทอมแคนนอนวิ่งมาจับบอลตัดหน้าแล้วก็ยิงเข้าไปโล่งๆเลยค่ะ 3-1 ท้ายเกมนาทีที่ 86 ค่ะ มิลวอลมีฮึดไล่มาเป็น 2-3 จากเฟลมิงตวัดยิงตามน้ำนะคะ แต่หลังจากนั้นไม่มีประตูเพิ่มค่ะ จบเกมเลสเตอร์ซิลชัยชนะแบบระทึกเลยนะคะ 3-2 ตีตั๋วเข้ารอบ 4 FA คัพได้สำเร็จค่ะ ไปดูกันที่แฟนบอลมิลวอลล้อเลียนกรณีอดีตประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้เฮลิคอปเตอร์ตกจนเสียชีวิต ควันหลงจากการแข่งขันฟุตบอล FA คัพ 2023-2024 ในรอบที่ 3 นะคะ ที่เลสเตอร์ซิตี้บุกไปชนะมิลวอล 3-2 แล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบที่ 4 ได้สำเร็จ เกมนี้เนี่ยนอกจากเป็นเกมที่สนุกสูสีแล้วกลับมีไฮไลท์ที่เป็นการกระทำที่ต้องบอกว่าย่ำแย่เลยนะคะ ของแฟนบอลบางส่วนทีมมิลวอลค่ะ หลังมีภาพหลุดออกมาในโลกโซเชียลว่าแฟนบอลมิลวอลจำนวน 2 รายทำท่าล้อเลียนอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ของคุณวิชัยศรีวัฒนประภา อดีตประธานสโมสรที่ตกลงสู่พื้นในปี 2018 จนมีผู้เสียชีวิตรวม 5 รายด้วยกันนะคะ ซึ่งนับเป็นเหตุการณ์สุดสลดที่ยังคงอยู่ในหัวใจของแฟนบอลจิ้งจอกสยาม รวมถึงแฟนบอลไทยจนถึงปัจจุบัน โดยล่าสุดค่ะ แฟนบอลทั้ง2รายนั้นถูกตำรวจอังกฤษจับกุมเป็นที่เรียบร้อย จากนั้นไปดูกันที่ว o ลฟาสนะคะ เขาระบุชัดเจนเลยค่ะว่ามุ่งมั่นพาเลสเตอร์ซิตี้คัมแบ็กสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยที่ไม่สนใจในเรื่องของการย้ายทีม วอลฟาสกองหลังทีมชาติเบลเยียมในวัย 25 ปีของเลสเตอร์ซิตี้ยืนยันนะคะว่าเขามีเป้าหมายในการพาจิ้งจอกสยามกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกให้ได้มากกว่าที่จะคิดเรื่องการย้ายทีมช่วงตลาดซื้อขายในเดือนมกราคม ซึ่งปีที่แล้วเลสเตอร์ซิตี้พลาดท่าตกชั้นลงมาเล่นในเดอะแชมเปี้ยนชิพอย่างไรก็ตามค่ะพวกเขาก็มีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมกับการนำเป็นจ่าฝูงโดยมีแต้มห่างอันดับที่ 2 อยู่ 10 คะแนนด้วยกันนะคะในขณะที่เหลืออีก 20 เกมในฤดูกาลนี้ วาลฟ้าซึ่งเคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับอตาลันตาและสโมสรอื่นๆอีกมากมายนับตั้งแต่เลสเตอร์ตกชั้นเมื่อฤดูกาลที่แล้วเขาก็เปิดใจแล้วค่ะบอกว่าตนคิดว่าทีมเนี่ยกำลังทำได้ดีมากๆและไม่มีความจำเป็นต้องกังวลอะไรเกี่ยวกับการตั้งใจทำงานเป้าหมายส่วนตัวของตนก็ชัดเจนนะคะคือการลงเล่นให้กับทีมให้ได้มากที่สุดและที่สำคัญคือการพาเลสเตอร์ซิตี้กลับไปเล่นในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งรวมทั้งฟุตบอลยูโรรอบสุดท้ายซึ่งตนไม่คิดถึงเรื่องอื่นนอกจากนี้เลยนะคะเพราะว่าทีมในเวลานี้เหมือนกับการเริ่มต้นใหม่ นอกจากนี้ค่ะฟาสยังกล่าวชื่นชมเอนโซ มาเรสกาผู้จัดการทีมซึ่งเป็นอดีตทีมงานผู้ฝึกสอนชาวอิตาลีของเป๊ป กวาร์ดิโอลาว่าเป็นโค้ชที่มีสไตล์การเล่นที่ชัดเจนมากและตนก็ต้องการสไตล์การเล่นแบบนี้อีกทั้งตนก็ไม่คิดเลยนะคะว่ามีผู้เล่นหลายคนคุ้นเคยกับสไตล์แบบนี้ด้วยมันเป็นสไตล์ที่ดีมากเป็นระบบที่หลากหลายและคิดว่าเรากำลังปรับตัวได้ดีมากรวมถึงผู้เล่นทุกคนในทีมก็มีความหิวโหยที่จะกลับขึ้นไปสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษให้ได้อีกครั้งทีมงานชุดใหม่ที่เข้ามาก็นำสิ่งใหม่เข้ามานำพลังงานเชิงบวกเข้ามาสู่ทีมเพื่อเป้าหมายเดียวกันเราเต็มที่ไปด้วยกันแล้วก็มีความท้าทายใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายค่ะ ไปดูกันที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะคะให้ความสนใจแดนนี่วอร์ดอดีตผู้รักษาประตูมือหนึ่งของเลสเตอร์ซิตี้ค่ะหลังจากที่แดนนี่วอร์ดอดีตผู้รักษาประตูมือหนึ่งของเลสเตอร์เนี่ยหลุดออกจากแผนการทำทีมภายใต้การคุมทัพของเอนโซมาเรสกาก็มีทีมอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะคะจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแสดงความสนใจในการดึงตัวนายทวารรายนี้ไปร่วมทีมแล้วค่ะ วอร์ดเนี่ยไม่ได้รับความไว้ใจให้ลงไปทำหน้าที่เฝ้าเสาเลยนะคะโดยต้องกลายเป็นตัวสำรองของทั้งแมตต์เฮอร์แมนเซนและยาคูปสโตลาซิกตามลำดับค่ะ ทั้งนี้ค่ะวอร์ดเนี่ยได้ลงทำหน้าที่ให้กับเลสเตอร์ซิตี้ไปแล้วรวมทุกรายการ 47 นัดนะคะเก็บคลีนชีทไปทั้งสิ้น 16 นัดด้วยกันค่ะ และนี่คือทั้งหมดนะคะของ Sport Bar Leicester Weekly ที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันในสัปดาห์นี้ค่ะ โดยคุณผู้ชมสามารถจะเกาะติดความเคลื่อนไหวและติดตามข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับทีมจิ้งจอกสยาม เลสเตอร์ซิตี้ได้นะคะผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ